คำเตือน ใครที่กำลังจะซื้อวิกทอมือนะคะ จากจีนหรือใน Lazada Shopee ต้องดูคลิปนี้ให้จบ เพราะว่ามันมีข้อดีและข้อเสีย เยอะมาก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิววิกทอมือจากจีนเป็นครั้งที่2หลังจากที่ซื้อมาใช้จริงประมาณ 3-6 เดือน หลังจากคลิปรีวิวนี้นะคะที่เราติดให้ดูแล้วก็รีวิวราคาเนาะหลังจากนั้นก็เอาไปใช้จริง ติดออกจากบ้านไปแบบงานติวนะคะ ก็คือคลิปนี้ก็ไปติวทั้งวันก็เสียงรถอ่ะ ไปติวทั้งวันก็เกือบหลุดเหมือนกันแล้ววิกตัวเนี้ยจะมาสรุปข้อดีและก็ข้อเสียให้ฟังก่อนที่จะไปซื้อเนาะแรกเลยนะคะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของราคานะคะ ซึ่งราคาวิกตัวนี้เนาะอยู่ที่ราคา 521 บาทเนาะรวมจัดส่ง ของก็รอประมาณ 10 วันอัพเลยนะคะ ดูสิ หลังจากอยู่มาประมาณ 3-4 เดือนมันก็เริ่มที่จะไหมอ่ะ มันเริ่มที่จะพันกันแล้วจะทำให้แบบน้องตุยแล้ว เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เหรอ ก็คือตอนซื้อมาใหม่ๆก็จะชอบมากทนุถนอมเพราะว่าเป็นอันแรก แต่พออยู่ไปนานๆแล้วมันแบบดูสิ อยู่ไปนานๆแล้วมันแบบมันเก่ามันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนี้คือแบบ เหม็นมาก มาดีกว่าเราจะมาสรุปข้อดีข้อเสียให้ฟังกันสำหรับข้อดีนะคะ ข้อที่1นั่นก็คือขออนุญาตเมื่อกี้เตะโต๊ะแล้วก็เลยสั่น ข้อดีก็คือราคาถูกนะคะ เข้าถึงง่ายสำหรับวิกทอมือที่ราคาหลักร้อยมันหาซื้อในไทยไม่ได้พูดตรงๆเลยดีกว่า เพราะว่าปกติมันจะอยู่ที่ราคาพันอัพถึงหัวละหมื่นเลยนะคะ แล้วก็ราคาถูกแล้วก็คุณภาพก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ว่ามันหนามากเลยนะ ผมวิกก็มันหนามาก ราคาถูกแล้วก็คุณภาพก็โอเค สามารถใช้ได้จริง ก็มีแค่นี้สำหรับข้อดี มาดูที่ข้อเสีย ข้อเสียก็คือ1เลยก็คือ ขนาดของวิกหนาและหนักหัวมาก ซึ่งเราไม่สามารถที่จะใส่ครอบแล้วไม่ขยับเลยไม่ได้ เพราะพอเราใส่ปุ๊บผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมง วิกจะเคลื่อนออกจากหัวแล้วเราก็ต้องขยับสำหรับที่ใครที่จะใส่ครอบเฉยๆเพราะว่า ตัววิกอันเนี้ย มันหนาแล้วก็หนักมาก ซึ่ง ถ้าสมมติว่าเราติดกาวแล้วก็ใส่ มันก็จะดูเป็นแบบหนักหัวอะไรอย่างนี้ มันก็แบบ ถ้าสมมติเราไปกับเพื่อนที่เป็นผู้หญิงเนาะ คนก็จะสังเกตได้ง่ายเลยว่าเราใส่วิก เพราะว่าวิกมันหนาแล้วก็ยาวเนาะ นี่แหละข้อเสียข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือ มันเริ่มตุยแล้ว <laughs> คือมันก็แบบ มันเริ่มใหม่ที่จะพันกันแล้วอะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่เก็ตเลยคือเห็นคนอื่นรีวิวสามารถทำเป็นทรงแบบรวบตึงหรือแบบว่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ รวบขึ้นมาแล้วก็เอาแบบโดนัทมาใส่อะแต่อันนี้คือเท่าที่ฉันใส่มาฉันทำไม่ได้เลยนอกจากรวบไว้ข้างล่างแล้วก็สะบัดข้างแค่นั้นไม่ทำทรงอื่นเหมือนคนอื่นไม่ได้เลยอะ และตอนนี้ก็คือเริ่มพันกันแล้ว ก็คือ ใช้จริงได้ครั้งหนึ่งคือ ไม่อยากจะพูดว่าทำไมไม่อยากติดกาว เวลาเอาออกอะมันเอาออกยากมาก ก็เลยไม่ค่อยที่ชอบจะติดกาว แล้วก็ มันซื้อมาตั้งโชว์เฉยๆ แล้วดูแสกนี่ แสกนี่ก็แบบโอเคอยู่เนาะ สามารถปัดเป๋ได้ไหม ไม่ได้ แสกได้แค่นี้ สำหรับใครที่อยากจะซื้อเนาะก็ คิดดูดีๆว่า วิกอันเนี้ย ยาวประมาณ 26 นิ้ว แล้วมันเป็นผม มันเป็นไหมที่ค่อนข้างที่จะหนาๆกว่าวิกตัวนี้ที่ใส่อีกแล้ว มันทำให้เราหนักหัวหรือแบบว่า มัน เอาจริงๆก็แบบ ไม่ได้เลิฟขนาดนั้นนะคะ ก็คือใส่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้ใส่อีกเลย หลังจากที่ไปติววันนั้น เพราะว่าในงานติวฉันเกือบวิกหลุด เขาดึงอย่างเงี้ย แล้วหัวฉันก็ไปอย่างเงี้ย เกือบหลุดเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการมา รีวิววิกทอมือฉบับใช้จริงแล้วก็ สภาพหลังอยู่มาประมาณ นี้ ใครบอกว่ามันไม่หนา มันหนามากนะ นี่ คือมันหนาแบบ หนาเกินผมคนนะ เข้าใจไหม คือมันหนาเกินไปแล้วก็ ไหมตอนนี้ก็เริ่มที่จะพันกันแล้ว แล้วก็เวลาใส่มันก็อยู่ยากลำบาก ผมก็หนาหัวก็หนัก ยิ่งติดกาวยิ่งจะแบบรู้สึกแบบไม่โอเค เพราะฉะนั้นใครที่กำลังจะอยากซื้อ ก็พิจารณาดีๆว่าซื้อมาแล้วจะคุ้มไหม นี่คือคุณภาพนะ แต่นี่คือหนามาก แล้วดูออกเลยว่าเป็นผมกระเทยเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นก็ นี่ดูตาข่าย นะคะสำหรับใครที่จะซื้อเนาะซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียสำหรับวิกเพราะว่า 1เลยมันราคาถูกเนาะสำหรับข้อดี2ก็คือมันเข้าถึงง่าย3คุณภาพมันก็โอเคแต่สำหรับข้อเสียก็คือ ผมมันหนาเกินไปมันทำให้ดูโป๊ะ แล้วก็ข้อ2เลยก็คือมันใส่แล้วมันจะหนักหัวถ้าสมมุติว่าใส่ครอบไว้เฉยๆอะ ไม่ถึง20นาทีเลยด้วยมั้งสมมุติครอบไว้ประมาณนี้ใช่ไหมผ่านไปไม่ถึง20นาทีอะ มันจะเริ่มเคลื่อนแล้วมันจะเคลื่อนขึ้นมาแบบนี้มันจะเคลื่อนขึ้นแล้วทำให้แบบคนดูออกว่าเราใส่วิกถ้าไม่ติดกาวเนาะแต่ถ้าติดกาวก็คือ ก็ต้องซื้อกาวเพิ่มอีกก็ประมาณ250พอติดแล้วก็ขึ้นอยู่กับคนอีกว่าจะติดเนียนหรือไม่เนียนเนาะแล้วก็เวลาเอากาวออกก็คือ ทรมานอีกเหมือนเดิมซึ่ง ไม่เก็ตเลยกับการที่จะใส่ วิกทอมือติดกาวเพราะว่าเราใส่ครอบแบบนี้ก็ โอเคแล้วสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะฝากกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยแล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับคลิปมารีวิววิกทอมือแบบนี้ถ้าใครอยากดูวิธีติดกาวหรือว่าแบบ อีกแบบหนึ่งก็ไปดูที่คลิปนี้นะคะ และสำหรับคลิปที่ใช้จริงก็คือคลิปนี้ก็ไปดูได้กับการไปติวกับ พี่ๆ End of Love เนาะก็คือเกือบวิกหลุดกลางงานเลย วันนี้ก็ต้องไปแหละบ๊ายบาย